ใช่ใช่ประกวดพรุ่งนี้เออไหนไหนเราก็จะประกวดดนตรีแล้วเรามาคุยเรื่องดนตรีกันวะ
เออเออดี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 
เออ เออเฮียมึงเคยมีประสบการณ์ที่แบบ มึงเล่นดนตรีแล้วมึงแบบมึง ไอ้เฮียนี่ปะวืดปะ แบบเล่นกับคนอื่นอะ
แล้ว
แล้วเราวืดอะไอ้เฮียอย่างแบบอย่างกูแม่งก็มีแบบ อะไรวะเฮีย เล่นเล่นอยู่ดีๆไอสัตว์ไม้กลองแม่งปลิวไปโดนหัวมือกีตาร์ไอสัตว์สมัยกูอยู่วงเก่าอะ
อ๋อ อ๋ออ๋อไม่กูมีประสบการณ์อยู่เว้ย
ไอ้เฮีย <laughs> ยังไงวะ
กู วันก่อนเลยแหละแต่มึงอาจจะไม่เห็นเว้ย รู้ไหมเกิดอะไรขึ้น
เออเกิดอะไรขึ้น
กูดีๆอยู่เว้ยดีนะไม่ใช่โซโล่ดีๆอยู่ปิ๊กแม่งหลุดมือ ไม่รู้หลุดไปหน้าหลังนี้กูหาเจอ
อ้าว อ้าวเหี้ยหาไม่เจอเลยเหรอ
หาเจอหาเจอไม่รู้ว่ามัน
หาเจอ
โชคน่าจะโชคดีแหละที่มันอยู่ในสายแหละตอนแรกก็หาชื่ออยู่ไหนวะอ๋อติดอยู่ตรงสาย
เชี่ยปีกีตาร์เชี่ยปีกีตาร์หลุดไปในสายเป็นไปได้ไงวะไอ้เหี้ย
เอ้ยก็ที่แบตแล้วมันติดหลุดเข้าไปเอ้ยมันติดเข้าไปตรงเน็ตมันจะเป็นไปได้เลยทำไมกีตาร์หลุดติดในสายจะเป็นไปไม่ได้วะ
ไอ้เหี้ยหลักการเดียวกันเหรอวะ
กด
ไอ้สัตว์
ไม่ใช่ก็ใกล้คลิไม่ใช่ก็ใกล้เคียงอะ
ไอ้เหี้ยแม่ง มีอะไรอีกวะ ตอนมีตอนหนึ่งที่กูเคยเรียนกีตาร์โปร่งอะตอนมสามมั้งตอนนั้นคือกูยังเล่นเครื่องดนตรีเล่นเหี้ยอะไรไม่เป็นเลยแต่เมื่อก่อนกูเคยเล่นเล่นกลองเล่นอะไรเงี้ยแล้วลืม
อืมฮึ
แล้วกูไปเรียนอะไรวะ ไอ้กีตาร์โปร่ง ที่ครูแม่งเล่นกีตาร์ไฟฟ้าได้ด้วยเดี๋ยวกูทิ้งช่อง YouTube ครูไว้ใน เดี๋ยวกูขึ้น insert มา
เอ้ย
เออแล้วทีเนี้ยไอ้เหี้ยวันแรกแม่งประเดิมมาเลยไอ้สัตว์กูกะจะไปโชว์แบบโอ้โหนักเรียนคนนี้มีความตั้งใจแน่วแน่ชิบหายไอ้สัตว์เล่นไปเล่นมาครูให้ยืม
อือฮึ
pick เล่นไอ้เหี้ยเสือกทำ pick ครูตกลงมากีตาร์ตัวเองไอ้สัตว์ ตกเข้าไปเลยไอ้เหี้ย โคตรเหี้ยเลยไอ้สัตว์
เข้าไปเลยหลุมดำเหรอหลุมดำเลยเหรอ
ฮะ เออตกเข้าไปเลยไอ้สัตว์
ตกไปหลุมดำ
แม่งเขย่าอยู่เป็นชั่วโมงเลยเหี้ยกว่าจะออกมา <laughs> แล้วคน
โคตรเสีย เวลาเรียน
ใช่แล้วคนแม่งก็ อะไรวะ แม่ง คือช่วงนั้นเป็นช่วงที่แบบกูแบบโดดเดี่ยวมากมสามอ่ะกูไม่ค่อยมีเพื่อนเลยเว้ยทั้งในวิชาเลือกทั้ง ในเหี้ยอะไรเงี้ยคือกูแบบ กูไปเรียนดนตรีเพราะว่ากู
ชีวิตมึงเศร้าอย่างวะ
กลัวเห็นเพื่อน กลัวเห็นเพื่อนไปเรียนกันคือตอนนั้นกูมีกลุ่มเพื่อนแล้วไงกลุ่มเพื่อนเล็กๆอะสมัยกูเป็นแบบ
อือฮึ
อะไรว่าโอตา BNK อ่ะ เออ แม่งก็ไปเรียนดนตรีกันเป็นส่วนมากแล้วกูก็แบบกูไปด้วยกูก็เจอแต่เหี้ยอะไรไม่รู้ไอสัตว์ไอพวกเด็กหลังห้องอ่ะไอ
ไอหัวเกรียน
พวกนักเลงอ่ะ เออมึงนึกภาพออกว่าพวกแบบ อะไรวะ
เออเออ
เออเอาเป็นว่าเด็กหลังห้องอ่ะ
นึกออกนึกออกนึกออกไอ้พวก
เออ
นั่นวะ
ไอ้เหี้ยแล้วกูไปกูก็แบบหัวเดียวกระเทียมลีบไอ้เหี้ยกูก็เล่นกีตาร์ไม่เป็นไอ้เหี้ยเล่นเหี้ยอะไรไม่เป็นเลยตอนนั้นนะร้องเพลงเป็นอย่างเดียวไอ้สัตว์ร้องเหี้ยด้วย แล้ว อะไรวะเพื่อน
ลองโชว์ลองโชว์ลองโชว์ตอนนี้ลองโชว์ตอนนี้เลย
แล้วร้องเหี้ยอะไร โอ้ยสัตว์ไม่เอา
เออ
เออและทีเนี้ยแม่งมีประสบการณ์เลวร้ายอยู่อย่างหนึ่งเว้ยคือ
ว่ามา
มีงานแรกของวิชาเลือกตอนนั้นอ่ะตอนนั้นก็เรียนดนตรี
เรียนอะไรเรียนอะไรคณะเรียนอะไร
ตอนนั้นเรียนดนตรีอาจารย์อธิวัฒน์สอนเออ
อ่า
แล้วทีเนี้ยอาจารย์เขาให้ทำอะไรวะงานกลุ่ม
เอ็มวี
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้นวิชาหลักอันนี้วิชาเลือกไง
อ๋อ
ตอนนั้นอาจารย์ให้ทำงานกลุ่ม
อืม
เป็นกลุ่ม6 หรือ 7 คนไม่รู้กูก็ไปอยู่กับกลุ่มกลุ่มหนึ่งไอสัตว์ สักพัก อาจารย์มาประกาศชื่อแบบยังไงวะคือมันจัดกลุ่มเสร็จแล้วอาจารย์จะไปประกาศชื่ออีกทีไอ้เหี้ยปรากฏไม่มีชื่อกูพอกูขอไปดูใบ เหี้ยอะไรวะใบที่ใบกลุ่มที่แม่งเขียนกันอะปรากฏว่าแม่งขีดชื่อกูแล้วเอาชื่อ เพื่อนแม่งเข้ามาแทนกูแบบ
เลว
โอ้
จริง
ไอสัตว์เหี้ยอะไรวะเนี่ย กูแบบโอ้โหเหี้ยตอนนั้นชีวิตแม่งระยำตำบอลใช่ไหมคือแบบม.4ม.5กูก็มีเพื่อนเว้ยอย่างม.5กูก็มีอะไรมีมึงใช่ไหมกับไอ้ภูมิชัย
อืมอืม
หน้าห้องอะไอสัตว์
ไอ้ ไอ้ภูมิใจ
เออไอ้เหี้ยไอสัตว์
ไอ้อารุธอะอารุธ
ไออรุณเออ
เทียนแคนเดิล
อรุณนี่ตั้งแต่ม.4แต่ ไอ้เหี้ยม.3แม่งแบบกูหัวเดียวกระเทียมลีบอะหลังห้องก็ไม่มีไอ้เหี้ย แม่ง นี่ขนาดกูเป็นแบบ กึ่งกึ่งเด็กหลังห้องนะเว้ยก็แบบ ปกติเด็กหลังห้องแม่งหาเพื่อนง่ายไอ้สัตว์แม่ง
อืมฮึ
เชี่ยแต่กูไม่ได้ตอนนั้นกูแบบเออ เออสัสๆเลยอะหัวแบบหัวก็เกรียนโล้นๆไอ้สัตว์แว่นก็แว่นแบบหนาๆเตอะๆไอ้สัตว์ ตัวก็ เชี่ยกูไม่อยากพูดถึงเลยว่ะไอ้สัตว์
นอนอ้วน
<laughs> ก็ประมาณนี้เฮียแล้วของมึงมีป่ะแบบไอ้พวกวิชาเลือกเฮียอะไรแบบเนี้ยที่แบบ มึงไปเรียนแล้ว
อ๋อวิชาเลือกตอนมสามอะรู้ป่ะกูเรียนอะไร
อะไรวะ
เยอรมัน
ภาษาเยอรมันเหรอ
เออ
เอ็ดเคทำไมตอนนั้นกูไม่ลงเรียนบ้างวะโคตรโง่เลย
ไม่ไม่ไม่เอาหรอกมันเรียนมันก็เหมือนไม่ได้เรียนอ่ะไม่เรียนอยู่ครึ่งเทอม
ทำไมวะ
เอ้ยเทอมเดียวเองแล้วพอครูเกษียณ ใช่ครูเกษียณแล้วหลังจากนั้นกูก็เรียนญี่ปุ่นเว้ยพอกูเรียนญี่ปุ่นได้กูก็เริ่มติดแล้วเว้ยกูติดเลยแบบ
อ๋อคือเยอรมันคือครูภาษาเยอรมันเกษียณแล้วญี่ปุ่นเข้าแทนอย่างนี้เหรอ
ใช่
อ๋อ
คือเหมือนญี่ปุ่นตอนนั้นคนมาเรียนน้อยมากแล้วก็นั่นด้วยมีครูสองคนนี่แหละเขาเลยย้ายไปเรียนไปลงให้ญี่ปุ่น
อ๋อนี่ญี่ปุ่นมสอง กูเคยเรียนญี่ปุ่นตอนมสองกูเรียนกับจารย์ต้อง รู้จักปะ
การต้องสอน
เออจารย์ต้องไม่แต่เขาก็สอนโอเคนะอย่างบางคำกูก็แบบกูก็จำมาถึงทุกวันนี้ไอ้เหี้ยถึงแม้ว่าตอนเรียนกูจะไม่ค่อยรู้เรื่องไอ้เหี้ยอะไรเลยก็ตามนะไอ้สัตว์
คือแบบ คือแบบเขาไอ้นั่นไงเขา
คือ
สอนแบบ ตอนนั้นด้วยความที่แบบเขาพูดไว้บอกว่าคนที่จะมาเรียนคือแบบขอให้อยากเรียนจริงๆไม่ใช่อยากเรียนเพราะว่าตามเพื่อนมาหรืออะไรก็ตามอยากให้แบบอยากเรียนจริงๆเขาก็เลยใส่สเต็มเลยแหละ
ใช่ใช่ ก็ฝากถึงอาจารย์ถ้าเกิดผมลงคลิปนี้แล้วอาจารย์ดูคลิปอยู่ผมไม่ได้ว่าอาจารย์ครับแต่พวกเรามาแบบ
อืม ดูดูดูแน่ๆเดี๋ยวกูส่งลิงก์ไปให้เองไม่เป็นไรหรอก
เรามาแบบนั่งรีวายย้อนความหลังกันเฉยๆก็ขอบคุณอาจารย์ที่ครั้งหนึ่งเคยสอน ผมกับเพื่อนตอนมสองให้ รู้เกี่ยวกับภาษาญี่ปุ่นนะครับผมขอบคุณครับเย่
แล้วตอนนั้นอ่ะ
ตอนนั้น
ตอนนั้นเว้ยกูแบบสมองกูแบบปิดกั้นเลยเชี่ยถ้ากูเลือกได้จะไม่ลงวิชานี้เลยเด็ดขาด
เหรอ
เพราะว่าแบบคนมาบ่นให้ฟังเยอะมากแบบโอ้โหเนี่ย เรียนสัปดาห์เดียวจะไปสอบอักษรละ
<laughs>
แม่งก็มาบ่นงานซ่อมอีกบอกโอ้โหงานซ่อมแม่งโคตรยากเลย ให้คัดอักษรจบแล้วหนึ่งคะแนนหรือเปล่าวะจำไม่ได้เพื่อนมันเคยเล่าให้ฟังอยู่
หนึ่งคะแนน
หนึ่งจบหนึ่งคะแนนอ่ะ ถ้าตกอ่ะ
หนึ่งจบหนึ่งจบหนึ่งคะแนนเลยเหรอวะ
เออ
ไอ้เหี้ยเฮ้ยแป๊บแป๊บแป๊บ
2 hours later.
วิชาเลือกก็ <coughs> กูมีแค่นี้แหละแล้วก็แบบเรียนเยอรมันแล้วไปเรียนญี่ปุ่นต่อหลังจากนั้นกูแบบรู้สึกโอเคกับภาษาญี่ปุ่นขึ้นมาเลยเว้ย กูก็แบบ
เออ
คือจริงๆที่จำได้ไม่ได้เพราะเรียนหรอกคือมันเป็นอย่างนี้เว้ยไม่รู้เคยเล่ายังเออไม่ยังไม่เคยคือตอนนั้นอะไปญี่ปุ่นใช่ไหม14
ไม่เคยเล่าเลย
วันไปเป็นคอร์ส เป็นเหมือนไปเรียน ช่วงฤดูหนาวแล้วทีนี้เหมือนแบบทุกอย่างมันคือ
อ๋อมึงไปญี่ปุ่นเลยเหรอ
มันคือแบบ ใช่
เย็ดแค่
แล้วแล้วคือแบบ มันไม่มีแบบคือญี่ปุ่นรถไฟอ่ะคือไปวากายาม่าขึ้นเขาด้วยแหละมันก็เลยแบบเจอที่แบบค่อนข้างจะเรียกชนบทก็ไม่ถูกรู้สึกมันเจริญแล้วก็ใช้ชีวิตเรียบง่ายมากรู้สึกดี
อ๋อ
แต่ คนมันก็แบบ โอ้โหญี่ปุ่นนี่ขนาดเมืองหลวงยังพูดอังกฤษไม่ค่อยได้แล้วเมืองไม่ใช่เมืองหลักอ่ะแถมยังเป็นบนเขาอ่ะ
เชี่ย
มึงรู้ไหมกูทำยังไง
ยังไงยังไง
กูนั่งคัดอ่ะอักษรอ่ะจำไม่ได้ว่ากี่จบแต่ว่ากูสามารถจำได้ทั้งหมดภายในคืนเดียวอ่ะ
เย็ดแค่ ขนาดนั้นเลยเหรอวะ
ไม่สิ วันครึ่งวันครึ่งตอนกลางคืนได้ตัวหนึ่งแล้วก็อีกครึ่งวันมานั่งรถไฟไปไงรถไฟก็แบบนั่งคัดในรถไฟไปอ่ะ
นั่งรถไฟอ๋อ
เออ แต่นะกูก็จำแม่นมากเลยเว้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ยแต่พูดถึงญี่ปุ่นเนี่ยแบบกูว่าแม่งเป็นประเทศที่ เมืองเมืองแต่ละเมืองแม่งมีความเจริญแบบมีความเจริญแบบต่างกันอะคือแบบ อย่างโตเกียวเหี้ยอะไรเงี้ยมันก็เป็นเมืองแบบไอสัตว์ในแนวนิวยอร์กอะไอ้เหี้ยที่แม่งมีแต่ตึกละฟ้ามีเหี้ยอะไรแล้วก็แบบ อะไรวะอย่างต่างจังหวัดอย่างพวกชิบะ อาโอโมริเหี้ยอะไรเงี้ยมันก็มีแบบพวกแบบไอสัตว์ของกินประจำจังหวัดที่แม่งแบบดีๆคือญี่ปุ่นแม่งมีแทบทุกจังหวัดไอ้เหี้ยคือกูงงมากว่าแบบ ไอ้เหี้ยความเจริญต่างจังหวัดแม่งยังเจริญขนาดที่ว่าแบบดึงดูดคนมาท่องเที่ยวได้แล้ว ไทยแม่งไม่มีแบบนี้แม่งก็มีแต่แบบ
มึงรู้ไหมทำไม
ไอสัตว์หรูสุดก็เชียงใหม่อ่ะทำไมวะ
รู้ไหมทำไม เพราะญี่ปุ่นเขาไม่มี
ไม่ <laughs> เหี้ยเกินไปแล้ว <laughs> ไอ้สัตว์ เออ
เฮ้ยเรา <coughs> ไปไกลแล้วเรากลับที่ดนตรีแบบมีเรื่องมาเล่าเว้ยแล้วก็เป็นเรื่องที่กูเจ็บมากเลยเว้ย
เออเออมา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 
ไม่รู้เรื่องนี้มึงจะเป็นเหมือนกันไหมเดี๋ยวกูจะลองไปคุยกับน้องเขาดูว่าเป็นเหมือนกูไหม กูเริ่มเรียนดนตรีจริงๆคือตอนประมาณ4 ขวบ
4 ขวบเลยเหรอวะเรียนอะไรวะ
เปียโนใช่ตอนนั้นกูอ่านโน้ตคล่องมากเลยโน้ตตัวไหนแม่งโดดขึ้นมากูให้เวลาไม่เกิน1 วิกูอ่านได้เลย แต่ตอนนี้เหรอ
อ๋อ
กูขอ สักประมาณ5 นาทีอะได้ตัวหนึ่ง
เปียโนใช่ป่ะไอ้เหี้ยเออเปียโนกูขอพูดหน่อยไอ้สัตว์คือเมื่อก่อนกูแบบกูเซียนมากเลยว่านิ้วกูไม่แม่งเป็นแบบปลาหมึกเลยไอ้เหี้ย
อืมอืม
แล้วทีเนี้ยกู มันมีสักปีหนึ่งที่โรงเรียนประถมกูเอาวิชาดนตรีมาเป็นวิชาบังคับเว้ย มัน แล้วทีเนี้ยแม่งมีหนังสือเรียนแล้วแม่งก็ต้องเรียนด้วยแล้วแม่งก็แบบ แม่งมีหนังสือที่แม่งเป็นโน้ตแล้วแม่งแบบเขียนโน้ตมาแบบ ผิดขั้นผิดบันไดอ่ะแล้วก็ คือหนังสือแม่งตีพิมพ์ผิดอะไอ้เหี้ย
อืมอืมอืม
ไอ้เหี้ยแล้วกูก็แบบสับสนกับหนังสือจนแบบกูแบบลืมความรู้ที่เรียนมาแล้วก็กลายเป็นแบบเล่นไม่ได้เลยคือกูโคตรเสียดายเลยไอ้เหี้ย
โอเค อ่าอ่าฟังต่อแล้วทีเนี้ย
ทุกวันนี้ถ้ามีเวลากูก็อยากกลับไปเรียนนะเว้ยไอ้เชี่ยเนี่ยไอ้เปียโนอ่ะคือดนตรีอ่ะดีสุดคือเริ่มเรียนตอนเด็กเว้ย คือเริ่มเรียนตอนโตแม่งก็ได้แต่ว่าการเรียนรู้มันจะไม่ไว
ช้าไปแล้วมันสมองมันก็พัฒนาได้ไม่ดีเท่าตอนเด็ก
เท่าตอนเด็ก คือแบบ ถ้ามีลูกมีเหี้ยอะไรเนี้ยถ้าสมมติกูมีลูกนะไอสัตว์กูจะส่งเรียนดนตรีแม่งตั้งแต่แบบตอนเด็กๆเลยอะคือชอบไม่ชอบไม่รู้ให้แบบลองเรียนไปก่อนชอบก็ชอบก็ดีถ้าไม่ชอบก็ค่อยว่ากันไปหาอย่างอื่นทำเหี้ยอะไรแบบเนี้ย เออ
เออต่อไป แล้วทีเนี้ยก็เลยแบบเรียนไปแล้วจำไม่ได้ว่าเลิกเรียนเพราะอะไรอ่ะก็เลิกเรียนไปแล้วก็มาเรียนกีตาร์ตอนนั้นเรียนเป็นอะคูสติก
อะคูสติก
ตอนประมาณสัก6-7 ขวบมั้งทิ้งช่วงมา2 ปีก็เรียนเรียนไปได้สักปีหนึ่งแล้วกูก็เริ่มท้อเว้ย เชื่อทำไมกูดูท้อบ่อยวะตอนนั้นประมาณปสอง
เหรอวะ อะคูสติกอะไรนะคลาสสิกปะคลาสสิกหรือโปร่งธรรมดา
อ่ะไม่อะคูสติกเลยอะคูสติกอ่ะ
อ๋อ
แล้วทีนี้ก็แบบเริ่มเหมือนเริ่มท้อคือแบบแรกๆเราก็รู้ว่ามันเจ็บอ่ะเจ็บจริงๆ ตอนนี้ไม่เจ็บตอนนี้คือแบบนิ้วกูแข็งพอที่จะไปตีคอนกรีตแตกแล้วอ่ะ
เออจริง ไอสัตว์ ไอ้เหี้ยแบบหนัง
กูเต้นอยู่เพลงเดียวช่วงเนี้ย
แบบหนังจีนไหนเหี้ยที่ไม่เอานิ้วจิ้มอะไรวะเหี้ยจิ้มกำแพงแล้วเป็นรูเหี้ยอะไรแบบนี้ป่ะ
<laughs> อย่างนั้นเลยแหละมันแข็งมากเลยนะ
<laughs> ไอ้สัตว์ เออแต่ เล่นกีตาร์ตอนแรกๆแม่งจะไม่ชอบ
แล้วทีเนี้ยก็เลยแบบ โรงเรียนเก่ากูอ่ะ เออเออมันเจ็บ
เออมันเจ็บจริง
แล้วทีเนี้ยตอนโรงเรียนเก่ากูอ่ะอันที่กู บ่นไปอย่างที่โรงเรียนไม่มี DLC ไม่ขอเอ่ยชื่อโรงเรียนนะไม่มี DLC ทำอะไรก็ต้องซื้อ แล้วตอนนั้นอ่ะ
ตอนนั้นมันยังไงสิ
กูก็แบบหกไปอายุประมาณ12 13ประมาณนี้ไม่เกินประมาณ 12
12 13 กำลังเห่อหมอยเลยเฮีย
มันเป็นคลาสสิก กีตาร์คลาสสิก เดี๋ยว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 เป็นกีตาร์คลาสสิกแล้วด้วยความที่เออเออลืมเล่าตอนที่เรียนอะคูสติกอะอะคูสติกแม่งใหญ่ไปเว้ยเลยไม่ซื้อเลยซื้อเป็นคลาสสิกเข้ามาตัวเล็กดี
อืม <laughs> ไอ้เฮียโอ้โหนรกไอ้สัตว์ คลาสสิกแม่งสายอย่างสูงเลยเฮีย
นรกจริงๆสายไม่ใช่แค่สายสูง fret ใหญ่ด้วยแล้วก็ เส้นใหญ่ด้วย fret ใหญ่เส้นใหญ่
เออ
fret มันกว้างอะ
ใช่
แล้วทีนี้ก็แบบ ไปเรียนได้เรียนคลาสสิก ตอนนั้นอะรู้สึกเป็นเรียนที่มีประโยชน์สุดละได้ความรู้ทุกอย่างที่ใช้ถึงตอนนี้เลยอะ ทั้ง ฝึกให้นิ้วแบบ เล่นแบบไม่ยกนิ้วสูงแต่ตอนหลังมันก็แบบเริ่มหายหายไปอะเพราะว่าเดี๋ยวเล่าต่อเดี๋ยวเล่าอีกทีหนึงแล้วก็ทางเทคนิคการอ่านนู่นอ่านนี่เออเทคนิคการโอหลายอย่างอะแต่ว่ายังไม่เรียนเทคนิคขั้นสูงยังไม่นับพวก
เออ อ๋อ
tremolo อะไรอย่างเงี้ยไอ้พวกนี้ยังไม่เรียน เพราะเหมือนมันจบเทอมไปก่อน ก็เลยเว้นมาอีกตอนมสองขึ้นมสามมั้งใช่ใช่มสองขึ้นมสาม
อ๋อ
ไอตอนนั้นไปค่ายเหมือนไปค่ายอะไรสักอย่างเลยแหละที่เป็นค่ายไม่ใช่ของโรงเรียนนะเป็นของมหาลัยที่แม่ ไอ้นั่นอะ รู้จักปะไอ้บอสอะ
บอสไหนวะ
บอสภาสวิตอะ
อ๋อ อ๋อรู้จักรู้จักรู้จัก
นั่นแหละก็เลยไปค่ายแล้วทีเนี้ยเหมือนไอ้บอสมากีตาร์ไปเว้ย
อืม
แล้วเหมือนกูจับมามึงเคยเห็นแบบเวลาในเกมในหนังว่าแบบจับแล้วแบบทุกมันมีอะไรไม่รู้ไหลเข้ามาในหัว
อ๋อ
นั่นแหละกูก็เลย
ไอ้เหี้ย
เชี่ยกลับมาแล้วเว้ย
รีวายใช่ป่ะ
ใช่แม่งเป็นคือภาพรีวายเลยอะ
อ๋อ มันคือประสบการณ์ที่แบบไอ้เหี้ยมึงไม่ได้ทำไอ้เหี้ยอะไรนานๆแล้วแบบกลับมาจำได้ไอ้เหี้ยกูเคยเป็นเว้ย
ก็เลยแบบ
ใช่ป่ะ
อืมแล้วแต่มันยังจำไม่ค่อยได้ก็แบบลื้อลื้อลื้อลองลื้อลื้ออยู่อะใช้ตอนนั้นมสองขึ้นมสามมสามก็เริ่มกลับมาเล่นจริงจังแล้วแต่ก็เล่นอยู่แบบเหมือนย่ำเท้าอยู่กับที่ไม่ได้พัฒนาอะไรอะ มีก้าวไปข้างหน้านิดนึงอะ
อ๋อ
จน ก็เล่นเรื่อยๆแหละด้วยความที่แบบเล่นบ่อยอ่ะมันก็เลยแบบเหมือนมันดูเซียนในสายตาคนอื่นนะแต่สำหรับกูคือแบบ
อืม
ยังกากอยู่เลยอะ
<laughs> เอ้ยกูเคยเป็นนะเว้ยแบบเนี้ยกูขอเล่าหน่อยดนตรีเหมือนกัน คือ
อืม
ตอนมสามกลับไปเรื่องวิชาเลือกกูนะมัน คือตอนนั้นน่ะมันมีเพื่อนคนหนึงเอาแผ่นกลองไฟฟ้ามาเว้ย ใครไม่รู้จำไม่ได้
อืม
แล้วทีเนี้ยกูก็ ขอลองเล่นดูแม่งก็ให้กูเล่นกูก็แบบ เอ้ยกูก็เคยตีกลองมาก่อนนะเว้ยแต่แบบเอ๊ะมันตียังไงวะว่ามือซ้ายมือขวาอะไรงี้
ใจกอง
อะไรเปล่าแล้วแบบตอนนั้นคือไม่ได้เลยจำที่อะไรไม่ได้เลยแล้ว time skip มาตอนม.4นะเว้ยตอนที่กูเข้า Harmonic อ่ะเข้าชุมนุมอ่ะ เผื่อใครไม่รู้นะครับก็ชุมนุม Harmonic ก็เป็นชุมนุม เกี่ยวกับดนตรีของโรงเรียนผมเองผมกับเพื่อนเนี่ยเรียนอยู่ที่ สวนกุหลาบวิทยาลัยนะฮะ ก็เจอกันก็ ใครที่รู้จักก็เจอกันก็ทักทายได้นะฮะไม่กัด
โม้หัวละที
ใช่โรงเรียนนี้มียูทูบเบอร์อีกคนหนึ่งที่ เพิ่งจะจบไปนะครับเป็นยูทูบเบอร์คุณภาพสูง เดี๋ยว
ใครวะใครวะ
เดี๋ยวขึ้น insert ไปให้ ขึ้น insert พอเห็น insert ปุ๊บร้องอ๋อเลยเว้ย
อ๋อขนาดนั้นเลย
มา ต่อ ก็
อืม
ตอนม.4 กูเข้าชุมนุมแล้ววันแรกอ่ะ วันแรกก็จะเป็นแบบ ให้น้องซึ่งตอนนั้นกูเป็นน้องม.4 แล้วก็ม.5 ม.5 ม.5 ปีที่แล้ว
ปีนี้คือมหก
ใช่ปีนี้ไอ้ม.5 ปีที่แล้วที่เป็นรุ่นพี่บริหารกูก็กลายเป็นม.6 พวกกูก็ขึ้นเป็นบริหารเนี่ยก็ตอนนั้นเจอพี่เจออะไรเว้ยแล้วก็ พี่ก็ให้แนะนำตัวแล้วก็ ทำคือชุมนุมกูมันจะมีประเพณีอย่างหนึ่งคือชื่อฉายาท่าทางเว้ยมัน เป็นยังไงวะก็ให้คิดชื่อตัวเอง คิดชื่อตัวเองแล้วก็ฉายาเหี้ยอะไรก็ได้แล้วก็ท่าทางก็คือทำท่าเหี้ยอะไรก็ได้แบบ ไอ้เหี้ย unique ไอ้สัตว์กู ฉายาเหี้ยอะไรวะเมื่อก่อนกูมีสองฉายาเมื่อก่อนกูฉายาเตอร์เหี้ยสวัสดีครับชื่อเตอร์
เตอร์ตึกยาวไฟไหม้แล้ว
ไม่ไอพ่อมึงไอ้สัตว์ กูฉายาชื่ออะไรวะเตอร์ลูกประยุทธ์ไอ้เหี้ยแล้วทีเนี้ย ประมาณ
เซ็นเซอร์ด้วยเซ็นเซอร์ด้วยเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน
<laughs> ไอ้เหี้ยแล้วทีเนี้ยประมาณ ตอนงานจากเหย้าอ่ะกู คิดได้ไงว่าแบบเหี้ยปีหน้ากูเป็นพี่แล้วเนี่ยว่ะกูก็ต้องแบบ ต้อง เปลี่ยนดีกว่าเพราะว่าน้องรู้แม่งไม่ดีเว้ยกูว่าไม่น่ามีน้องหลุดเข้ามาดูหรอกนะไอสัตว์กูไม่ได้ดังขนาดนั้นไอ้เหี้ยอย่าแห่กันมานะพวกมึง ก็กูก็เปลี่ยนเป็นเตอร์เหี้ยแล้วว่าเตอร์ไวกิ้งเหี้ยอะไรไม่รู้เตอร์ไวกิ้งอ่ะไอสัตว์
โคตรเดียว
ไอ้เหี้ยโคตรเท่เลยไอ้เหี้ย แม่งแล้วก็กลับมาเรื่องดนตรีก็วันนั้นอ่ะ ตอน พี่เรียกคุยเรียกอะไรเสร็จอ่ะ ก็ให้พวกกูเข้าไปนั่งเล่นเล่นไอ้เหี้ยอะไรก็ได้ในชุมนุมอ่ะให้เหมือนแบบ อ๋อทำความรู้จักไอ้เหี้ยตรงนู้นตรงนี้อะไรอยู่ตรงนู้นตรงนี้กูไปลองตีกลองเว้ยเหี้ยแล้วจู่ๆ แม่งเป็นแบบมึงเลยอะแม่งเหมือนแบบความทรงจำสมัยกูเรียนกลองตอนป.5 หรือป.4 ไม่รู้อะ เหี้ยแม่งไหลกลับเข้ามาในหัวกูแล้วจู่ๆกูก็รู้ว่าแบบเฮ้ยเหี้ยมือขวาเนี่ยกูถนัดขวามือขวาแม่งก็ตีต้องตีไอ้ฉาบที่เป็นสองอันประกบกันเขาเรียกว่า hi-hat ใช่ไหมแล้วมือซ้ายก็ต้องตี
อืม
snare ไอ้เหี้ยจู่ๆกูก็ตีเป็นกูแบบกูพื้นฐานได้ที่มันเป็นตึกโต๊ะตึกตึกโต๊ะไอ้เหี้ยอะไรแบบเนี้ย ไอ้เหี้ยตอนนั้นกูแบบมึงเคยดู Avenger Endgame ป่ะเหี้ยฉากที่ทอตอนฉากที่ทอแม่งย้อนกลับไปหาแม่ตัวเองแล้วแม่งเรียกขอโยเนียไอสัตว์แบบนั้นเลยเหี้ยกูยังคู่ควรอยู่โอ้โห
เออเออเออ ใช่คู่ควร
แล้วตอนนี้ก็แบบ ยาวเลยก็ประมาณนี้ เรื่องของกู
แต่ว่าตอนนั้นอ่ะย้อนกลับไปก่อนก็คือ มันตอนเรียนอะคูสติกก็แบบมันนานอ่ะนะมันก็เลยแบบพวกคอร์ดอะไรก็ลืมๆไปอ่ะเออจนกระทั่งพอมาเล่นตอนที่ฟื้นกลับมาเนี่ยมีความรู้กลับมาแค่ไม่กี่อย่างเองหลักๆอ่ะที่สำคัญทำให้ถึงอยู่มาถึงทุกวันเนี้ย
อืม
ก็คือ skill การอ่านพวก tab โน้ตอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พวกเทคนิคต่างๆมันไหลเข้ามา กูยังถึงอยู่ถึงทุกวันเนี้ย
อืม
อืมแล้วก็สเกลไหลกลับมานิดนึง แต่ว่าพอไม่ได้ใช้นานมันก็ลืมๆแหละสเกลโน้ตในสเกล major minor อันนี้ก็มาศึกษาลองหาอ่านต่อทีหลัง
อ่า เรื่องสเกลนี่กูยังไม่รู้เลยว่ะ
แล้วแบบ เดี๋ยวไว้รอบๆแล้วก็เลยแบบ เล่นยาวมาเลยอ่ะ จนกระทั่ง อ้าว แป๊บนึง
จนกระทั่ง
<laughs> จนกระ
จนกระทั่ง
จนกระทั่งเมื่อประมาณตอนนึงครับเปิดปฏิทินแป๊บนึง ไม่นานไม่นาน เมื่อประมาณ2-3 สัปดาห์ที่แล้ว ก็มีคนแถวนี้ เอ้ยไม่ดิกูนี่แหละบอกว่าเอ้ยอยากประกวดวงว่ะวงวันสมานมิตรอยากหาตี้ประกวด
อืม เออ
ก็เข้ามา ก็ได้เจอกับ รุ่นน้องคนหนึ่ง
อ่า
อ่า
ทิ้งไอจีทิ้งไอจีไว้ดีกว่า
เขาก็แบบ เออผมมีคนอยากเข้าไปส่อง
<laughs> เออ
เชี่ยเดี๋ยวน้องแม่งปอพุ่งไปในวันเดียวทำไงวะ งงดิมาจากไหน
พุ่งที่อะไรช่องกูดังมากมั้งไอสัตว์คนติดตามยังไม่ถึง200เลย
เออทีนี้ก็แบบ แรกๆอ่ะมึงก็บอกว่าเอ้ย มึงลองเข้าไปส่องไอจีน้องดูแม่ง น้องแม่งในจีแม่งโรลไหลกีตาร์แม่งเล่นเก่งมากเล่นได้ใช้ได้เลยแหละ
อืม กูเป็นคนบอกใช่ไหม
ก็เลยแบบเข้าไปดูเว้ย ใช่ใช่มึงบอกเลย
เออ
ก็เข้าไปดูแบบเออเล่นได้จริงว่ะอืมแต่ก็มารู้ที่หลังว่าจริงๆแล้วน้องเขาถนัดเล่น rhythm มากกว่าโซโล่อืมก็แบบพอ
อืม
นั่นใช่ไหม ก็เลยแบบ เฮ้ย กีตาร์ไฟฟ้ามันก็น่าเล่นนะเว้ย ไหนๆกูเล่นคลาสสิกเล่นอะคูสติกเป็นแล้วอ่ะกีตาร์ไฟฟ้าอันนี้เป็นไรไปวะ
รอเฮียอะไรอ่ะ
หลังจากนั้นไม่ เกินวันหนึ่งกูบ่นว่าจะได้กีตาร์ไฟฟ้าเว้ย
อืม
ภายในหนึ่งวันกูก็เสียไป12,000
โอ้โห
<laughs> เสียไป 12,000 เลยเว้ย
12,000 ซื้อเฮียอะไรบ้างกีตาร์แอม
กีตาร์กับแอม
แอมมึงเล่นตัวอะไรวะ
คือไม่ได้ซื้อแพงมาก แอมคือของ Fender ของ Fender ตอนนั้นมันลดราคาอยู่
Fender Fender เออกูก็ใช้ Fender แต่กูจะเปลี่ยนไปใช้ Vox ละ Vox กูชอบมากเลย
ก็ ฮัลโหล
เออได้ยินได้ยินได้ยิน
กลับมาละเน็ตกาก
หลุดเลย <laughs> โอเคโอเค
ก็ แบบก็เล่นเล่นไปตอนแรกก็เล่นแบบคือด้วยความที่ตอนแรกๆอ่ะมันก็อยากได้ไฟฟ้าอยู่แล้วแหละมันก็แบบเคยฝึกแบบพวกเทคนิคด้านไฟฟ้ากีตาร์โปร่งไว้มันก็รู้แล้วลำบากแค่ไหน
เออ
พอกูมาจากกีตาร์ไฟฟ้าได้ไม่เกินอาทิตย์หนึ่งแม่งนิ้วแม่งไปอย่างไวเลยเว้ย
อืม
เพราะด้วยความที่เทคนิคที่ตอนเรียนมาตอนเด็กๆก็แบบ อืม
กูว่าเล่นคลาสสิกมันช่วยได้เยอะเวลาจะเล่นพวกแบบ
มันก็แบบ ใช่ตอนเล่นคลาสสิกแล้ว
ลายที่ไม่ใช่ rhythm ในไฟฟ้า
เล่นคลาสสิกแล้วเปลี่ยนมาเล่นอะคูสติกอะแรกๆอะคือบางคนเวลามาเล่นอะคูสติกมันจะเจ็บนิ้วใช่ปะ
อ่า
แต่ตอนที่เล่นคลาสสิกมันเจ็บมาแล้วมันไม่ได้เจ็บแบบเดียวกันมันจะเจ็บแบบปวดอะคือมันไม่ได้เจ็บแบบที่มันจะด้านไปเลยมันจะด้านในติด
อ๋อปวดสายแม่งจะหนาเหมือนเบสใช่ไหมแต่บางกว่านิดนึง
ใช่แล้วก็แต่ว่า มันขาดยากกว่าชอบมาแหละเป็นสายเอ็น
อืม เป็นไนลอน
ก็เลย ก็เลย ตอนจับ ฮัลโหลฮัลโหล
อ่าได้ยินเดี๋ยวเมื่อกี้กูตัดให้
แม่งก็เปิดประเดิมแก้ไฟฟ้าเพลงแรกคือก่อนหน้าเนี้ยตอนที่มึงบอกว่าไอภูมิชัยอ่ะมันบอกว่าไอ้นี่ไง เชี่ยอยู่ดีอยากเพลงฟังเพลงฟ้าแฟนตาซีตอนปั่นงานว่ะ
เป็นทัศแฟนตาซีอะไรดากิชิเบซ่าไอ้เหี้ย
แล้วพอกูได้กีตาร์ไฟฟ้ามาได้ประมาณชั่วโมงนึงไปกลับมาถึงบ้านกูก็ใส่แม่งเลยเว้ย
โอ้โห ไอสัตว์แค่เพลงเปิดประเดิมก็แววแชมป์ไรเหี้ย
เหมือนเพลงแบบเวลาสร้างบ้านใหม่แล้วมีพระมาเจิมหน้าประตูอะ
เออ <laughs> ไอ้เหี้ย
อารมณ์เดียวกันเลย
ก็
แล้วหลังจากนั้นอ่ะก็เลยแบบฝึกเล่นตอนนั้นเล่นทุกวันเลยเว้ยเพราะว่าแบบ
เออ
ก็ประกวดนี่แหละ ก็เล่นทุกวันเลยเว้ย จนกระทั่งถึงวันซ้อมที่ผ่านมาวันไหนวะพฤหัสใช่
พฤหัสพฤหัส
ก็ ฮัลโหลฮัลโหลยังอยู่ไหม
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
ก็น้องแม่งหยิบเอฟเฟกต์เอาเว้ยกูแบบเชี่ยไม่ได้แล้วอ่ะถ้ากูไม่ได้เอฟเฟกต์กูมีหวัง slow แน่ๆกว่าจะปรับหน้าตู้เลยโอ้โห
เชี่ยนี่แม่งสายเปย์ว่ะไอ้เหี้ย
อะไรนะ
เชี่ยนี่แม่งสายเปย์ว่ะไอสัตว์เปย์กว่ากูอีกแล้วเนี่ย
เออ
เหี้ยอยากเปย์ได้แบบนี้บ้างไอสัตว์
เลยแบบ หลังจากนั้นก็คือเมื่อวาน ใช่เมื่อวาน
เมื่อวานนี้ทำไมครับ
ก็ เสียไป9,000
ซื้อเหี้ยอะไรอีกวะ
ซื้อ เอฟเฟกต์
เอฟเฟกต์9,000มึงซื้อกี่ก้อนเนี่ย
ก็เอฟเฟกต์ไง
มึงซื้อกี่ก้อน
ไม่ไม่ไม่ซื้อไอ้นั่นไงที่กูบอกอ่ะซื้อ multi อ่ะเพราะว่าก้อนมัน
อ๋อ
ฮัลโหลฮัลโหล
เออได้ยินได้ยินได้ยิน
ฮัลโหล
กูรู้เลยว่า ก้อนนั้นมัน อ๋อก้อนเดียวมันไม่พอใช่ไหม ไอ้เหี้ย
ฮัลโหลฮัลโหลกลับมาแล้วกลับมาแล้วเชี่ยเน็ตอยู่ตั้งนานไม่ฟังพออ่านคลิปเน็ตพัง
เออกลับมาแล้ว งั้ นคุยเรื่องนี้เสร็จเดี๋ยวจบเลยก็ได้
เฮ้ยไม่เป็นไรหรอกเมื่อกี้ไอตัวเสาสัญญามันหลุดเฉยๆ
<laughs>
ก็เลยแบบพัง
ไม่เดี๋ยวจะคลิปมันยาวละเดี๋ยวไว้คุยต่อ EP หน้า
ๆก็เลยแบบ ซื้อจัด multi มาเพราะว่าโอ้ไม่เดี๋ยวตัดได้มีตั้งหลายช่วงหน้าตัดก็คือก็ซื้อตัว multi มา เพราะว่าหนึ่งก้อนมันหมดสองไอ้ก้อนที่เหลือแม่งแพง
อืมแพง
ก็เลยจัด multi มาตัวหนึ่งเสียไป9,000ตู้ม
โอ้โหยัดแม่แตกก้อนใหญ่นั่นน่ะ
<coughs> ก็เลย ต้องขอบคุณหรืออะไรกับน้องเขาดีว่าที่ป้ายยากูขนาดเนี้ย
<laughs> ไอ้เชี่ยนี่มันป้ายยาเก่งไอ้สัตว์
หวังว่าน้องที่ฟังอยู่จะไม่โกรธนะไม่โกรธหรอกเดี๋ยวก็ส่งคลิปไปให้ดูไม่โกรธหรอกไม่หรอกไม่หรอก
ไม่หรอก ไม่หรอกไอ้เหี้ย เออ
เดี๋ยวต่อไปกูซื้ออะไรเดี๋ยวว่าเดี๋ยวต่อไปกูซื้ออะไรใหม่ดีวะแล้วนึง
ซื้อเราอยากซื้ออะไรก็ไปขอน้องป้ายยาไอ้เหี้ยแม่งป้ายติดทุกคนเลย
มันปิ๊กไงเดี๋ยวไปซื้อปิ๊ก ไม่ ซื้อปิ๊กเสร็จเดี๋ยวกูเอ้ยไม่พรุ่งนี้ซื้อสายละสายแม่งขาด
เฮ้ยเหี้ยแม่ง จัดดักชิบหาย เออ ก็ วันนี้ก็ ประมาณนี้ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับก็เป็น
สายอีก 470โอ้โห
<laughs> สายเหี้ยนี่ยังไม่จบอีกกูจะจบคลิปแล้วเนี่ย ก็ ชีวิตของพวกผมก็ประมาณนี้ครับก็มี เรื่องที่แบบ น่าเบื่อบ้างเรื่องที่แบบ ซวยๆบ้างอย่าง
เปลืองตังค์
เปลืองตังค์อย่างไอซันวันนี้กีตาร์มันก็เพิ่งสายขาดไปใช่ไหมก็ <laughs>
ไอ้พวกนี้ประกวดเลย
ไอ้เหี้ยมีคนเล่นของไอสัตว์ <laughs> ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในครั้งหน้าเช่นเคยสวัสดีครับ
มีคนเล่นของ
คนเล่นของ
เฮ้ยคือมันเหมือนคนเล่นของใส่จริงๆนะคือแบบ